สวัสดีตอนเย็นวันเสาร์นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 17 นาฬิกา 40 นาทีครับ เราก็จะมายกตุ้มกุ้งที่เราใส่ไว้เมื่อตอนเช้าครับ เรามาใส่ไว้ตอนประมาณ 7 โมงเช้านะครับ นะ พอเย็นเราก็มายกนะครับ วันนี้ก็มีน้องฟาร์มนะครับ กับคุณแม่นะ มาช่วยด้วยครับ วันนี้ใส่เยอะหน่อยนะครับ ปกติตอนกลางวันเราจะใส่ประมาณ 15 อัน วันนี้เราใส่ไปประมาณ 25 26 อันนะครับ วันนี้น้องฟาร์มก็เดินมาช่วยคุณพ่อนะครับ เก็บกุ้งนะครับ วันนี้กุ้งก็เข้าเยอะนะครับ เข้าเยอะ เพราะว่าอากาศวันนี้ไม่ค่อยร้อนมากนะครับ อากาศเย็นนะครับ เราก็จะยกไปเรื่อยๆ นะครับ นะ เดินยกไปเรื่อยๆ นะครับ จนกว่าจะหมดนะครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ เราจะรีบยกไปเพื่อที่จะเอาไปจำหน่ายที่ตลาดนัดของชุมชนนะครับ ของหมู่บ้านตำบลหนองเต็งครับ วันนี้มีตลาดนัดนะครับ ที่ลานตรงเทศบาล ตรงวัดนะครับ นะ ลานตรงวัดนะ จะมีตลาดนัดทุกๆ วันอังคารและก็วันเสาร์นะครับ วันนี้ตุ้มกุ้งของเราก็ทำงานดีมากนะครับ ถูกทุกอันเลยนะครับ โอ้ สวยๆ ทั้งนั้น กุ้งสวยๆ เลยนะครับ ไม่มีหอยล้วน ไม่มีหอยมากวนเลยนะครับ กุ้งล้วนๆ นะครับ นะ นี่ก็บรรยากาศนะครับ ของทำนบนะครับ หนองทำนบนะครับ ตำบลหนองเต็งนะครับ กุ้งเยอะมากนะครับ กุ้งสวยๆ นะครับ พอเรายกเสร็จนะครับ เราก็จะเอาไปที่บ้านนะครับ ไปช่วยกันคัดนะครับ คัดกุ้งนะครับ นี่ครับ กุ้งสวยๆ เลยครับ โดดๆ ดีดๆ เลยนะครับ นะครับ ใกล้หมดแล้วครับ เหลืออีกประมาณ 4-5 อันนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆ หนองที่เราไปวางตุ้มกุ้งกันนะครับ บรรยากาศดีครับ ช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้น้องฟาร์มก็เล่นน้ำไปด้วยนะครับ ช่วยพ่อบ้างไม่ช่วยบ้างนะครับ นี่นะ เราก็มาถึงแล้วนะครับ เราก็มาคัดกุ้งนะครับ มาล้างทำความสะอาดนะครับ เอาเศษไม้เศษอะไรออกนะครับ ก็มีหอยบ้างนะครับ นิดๆ หน่อยๆ นะครับ กุ้งของเราก็จะสวยนะครับ นี่ สวยมากๆ ครับผม นี่กระโดดเลยครับ ตัวใสๆ นะครับ เหมาะกับการทำลาบทำก้อยมากเลยนะครับ ช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้พี่ๆ ทางในหมู่บ้านก็โทรมาสั่งเรียบร้อยแล้วครับ คนละ 50 บาท คนละ 100 ไม่รู้จะพอกันหรือเปล่าครับ สงสัยจะไม่ได้ไปถึงตลาดนัดแน่ๆ เลยวันนี้นะครับ วันนี้ก็รายได้วันนี้ก็ ได้ประมาณ 300-400 บาทนะครับ นะ ก็พอได้ค่าขนมให้เด็กๆนะครับ เป็นงานอดิเรกเนาะ ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ หลังจากงานประจำเราก็มาใส่กุ้งนะ ช่วงเวลาว่างๆนะครับ หมายใกล้บ้านนะครับ ไม่ต้องไปไหนไกลนะครับ เราก็มาช่วยนะ น้องฟาร์มเนี่ยก็มาช่วยพ่อนะครับ มาช่วยเก็บกุ้งคัดกุ้งนะครับ พอคัดกุ้งเสร็จปุ๊บนะ ที่เหลือที่เราส่งพี่ๆไปที่สั่งไว้แล้ว อันนี้คือที่เหลือครับ คุณแม่ก็จะบรรจุนะครับ ใส่ถุงนะครับ แบ่งใส่ถุง ถุงละ 20 บาทนะครับ กุ้งของเราก็จะสวยๆเลยนะครับ ไม่มีตัวเล็กๆนะ จะเป็นตัวรุ่นๆเลยนะครับ ไม่เล็กเกินนะครับ เพราะว่าเราใส่ตุ้มกุ้งนี่มันคัดไซส์ได้นะครับ คุณแม่ก็จะเอาไปตลาดนัดนะครับ วันนี้ ลูกค้าที่ตลาดนัดก็รออยู่นะครับ แป๊บเดียวแค่นั้นแหละครับ ไปถึงวางปุ๊บหมดทันทีนะครับ มันกินง่ายขายง่ายนะครับ ซื้อง่ายขายคล่องครับผม ขอบคุณครับ